สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft กันอีกแล้วนะฮะ แต่วันนี้เป็น Minecraft เอ่อ Minecraft พี อี นะฮะ ท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาเล่นโหมดหมู่บ้านกัน เอ บี ซี นั่นแหละโหมด เฮ้ย
สวัสดีครับเล่นเกม
วันนี้ผมก็จะมาเล่น ในในใน ผมจะมาเล่นเอ่อ ในหมู่บ้าน เอ บี ซี นะฮะ หมู่บ้านใน เอ บี ซี นะฮะ วันนี้เราจะมาเล่นกัน ผมเล่นโทรศัพท์นะฮะ โอเคฮะเดี๋ยวเรารอสักครู่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไป เอ่อ
ไป
เราจะไป
สวัสดีครับเล่นเกม สวัสดีครับ
โอเค
จะบินทุ่งน้ำ ทุกอย่าง
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาผิดทางโอเค เออ เดี๋ยวเราจะไป บ้านหลังนั้น บ้านหลังไหนวะลืมแหละ บ้านที่มีของ บ้านหลังนี้เออบ้านหลังนี้ แล้วนี่คืออะไรเอามาทำไม คือสำหรับเหรอ แล้วนี่ก็คือเตาเผากับ ลาวา ลาวางั้นหรือ ดูในกล่องดิ What นี่มันอะไรกัน นี่มันคืออะไรอ่ะดาบกับอะไรเนี่ย อู้ของฟู ของฟูจัดเลย ใช้ชุดก่อน โอ้โหครบเซ็ต เฮ้ยอันนี้ดาบอะไรวะเนี่ย ไม่รู้ล่ะไม่ผมไม่รู้ ดาบอะไรวะเนี่ยเอ็นชาร์จซะด้วยเออ แถวบ้านมีด้วยเหรอ ตกน้ำไม่ต้องขึ้นมาหรอก ตกน้ำหน้าไปดิ เดี๋ยวหาบล็อกมา ทำที่ขุดเฮ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ย อาจจะมีของไม่มีหรอก ตรงกลาง ไม่มีแล้วหลอกให้มาขุด ทำไม เออ นี่คือดาบอะไรถามหน่อย เนี่ยธนูโอ้โหโคตรเท่ โคตรเท่เลยดาบก็โคตรเท่ดาบผมชอบมากเลย เออเดี๋ยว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 แหลกแหลกไม่ใช่แหลกดิ ค้างมันขยับเองเอ้ย มันขยับเองเอ้ยต้องทำอย่างนี้เออต้องทำอย่างนี้ เออได้แล้วเว้ย ชุดเกราะก็เทพเลยนะ ชุดเกราะเทพเลยต่อ อือหืออะไร ถามหน่อยอะไร ขึ้นทางนี้เอ้า เอ้าว่าเราจะขึ้นทางนั้น ไป เดี๋ยวเราไปสำรวจหมู่บ้านกันก่อน ไม่ต้องสำรวจหรอก เรารู้จักกันเป็นอย่างดี หรือบ้านเรานี้เราสำรวจไปแล้ว โอเค หมดเกลี้ยง อันนี้เราจะทำอะไร ไม่ใช่ทำดิ เออ ไม่รู้ ดาบอะไรวะเนี่ย diamond sword คืออะไรทำไมรูปมันเป็นอย่างนี้ diamond sword โบ โบทำไมสีสดใสจังวะ ไม่รู้อ่ะ มากินข้าวหรอก มีแอปเปิลอยู่เว้ย เออ ถามหน่อย นี่คือดาบอะไรวะ โคตรเท่เลย เดี๋ยวถามแกะก่อน แกะนี่คือดาบอะไร ฉันไม่รู้อ่ะ ไปถาม เอ็ม ซี ดอง ธนูนี่คือธนูอะไร ฮะ ธนูนี่คือธนูอะไร ฉันไม่รู้ ก็ได้ ไปถาม เอ็ม ซี ดู ถามก็ได้เว้ย เอ็ม ซี นี่คือดาบอะไร เอ็ม ซี นี่คือดาบอะไร ฉันไม่รู้ ฉัน ฉันไม่ได้ทำเนาะ เอ็ม ซี นี่คือธนูอะไร ไม่รู้ ทำไมเสียงโคตรคุ้นโคตรคุ้นวะ โคตรคุ้นเลยเสียง สวัสดีครับเล่นเกม น้องผมว่าพูดอย่างนี้ เฮ้ยม้าอยากขี่จัง ไม่มีที่ขี่ก็บ้าแล้ว เกือบขึ้นหลังคาได้แล้ว อืมช้าเหมือนเต่าเลย เฮ้ยใกล้มืดแล้ว บ้านใครมีที่นอนบ้างไปเข้าไปบ้านหลังนี้ดีกว่า ขอทอดหน่อย เราจะปักไว้ข้างบน บ้านหลังนี้น่าจะมีท็อต ท็อตเยอะ เอาท็อตมาให้หมด ก็จะใช้ ให้หมดเลย ผมจะใช้ให้หมด เพราะผมจะต้องการ เฮ้ย มาแล้ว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 นักสู้ อยู่เลย จะไปชั้นล่างก่อนล่างสุดเลย อืมมี เอ บี ซี น่าจะมืด ถ้ามืดอย่างนี้เอาท็อตมาให้ เดี๋ยวเอาท็อตมาให้ อันนี้แล้วกัน อุ้ยเกือบตก เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ฉันช่วย ก็เข้ามาดิก็เข้าดาบโหดนะเว้ย เฮ้ย ดาบโหดด้วย โอ้โหเลเวล ลงไปดิ ชุดเกราะไม่ลดซะด้วยชุดเกราะโหดไปเนี่ย ฮะ ชุดเกราะโคตรโหดเลย หมู่บ้านทำยังไงวะ ต้องไปถามหัวหน้าหมู่บ้านซะแล้ว ว่าว่าหมู่บ้านเป็นเสื้อขาวเหรอ เฮ้ย ไงวะเนี่ยอยู่ไหนวะเนี่ยเอ้ย ตืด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  เออ แล้วปัญหาคือ ดาบนี่มันเป็นดาบอะไรวะเนี่ยฮะ อุ๊ ก่อนลดไหมไม่ลด จุดก่อโหดจังวะ บอกเลย ฮะ ชุดก่อโคตรโหดเลยจะบอก เออ อืม เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมีคนถึงเล่นน้ำ ไม่กลัวไม่กลัวซอมบี้เหรอ ไม่กลัวซอมบี้เหรอไม่กลัวเว้ยเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หมู่บ้านกลัวซอมบี้ไหมเนี่ย กลัวดิหัวใจจะวายเข้าบ้านไม่ได้อุ้ย ชุดเกราะไม่ลดอีกแล้ว ชุดเกราะจะอึดขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วธนูมีลูกธนูมาให้ มีลูกธนูมาให้แล้วเอาธนูมาเพื่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อู้หูย นี่มัน เออไม่รู้ดิ อับบึกเร แป๊บนึงนะฮะ ทำไมไม่ไม่มีเลยวะ นี่คือดาบอะไรวะ โอ้โห โอ้โหโคตรเท่เลยถ้าใครเข้ามานะ อย่าให้ใครเข้ามาเด็กเกิด เออ เฮ้ย ลงไปชั้นล่างดิ เอ้ยขึ้นไม่ได้ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ บ๊ายบาย โอเค อืม เอ้ยทำไมเข้าบ้านไม่ได้อ่ะมีบล็อกเอ้ย ชิบหายแล้วซอมบี้ ไม่นะ โอ้ โอ้ โห ซอมบี้ชิบหายแล้ว ก็มาดิ ก็มาดิไอหมู่บ้าน ไอ้ ไอ้ดาบใครวะเนี่ยแรงจัง เออ เออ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 ทำลายทำลายเหรอทำลายเออแตกสอง เข้าบ้านดีกว่าไม่ใช่บ้านดิ เออ บ้านของหมู่บ้านเออหมู่บ้าน ลุงตู่วิบวับวิบวับ เออนึกว่าจะพระเอกมาแล้วเมื่อกี้ อีกแล้วนะไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะ ไอ้ ยังไม่ได้นอน ใช่ไหม ดาบศักดิ์สิทธิ์ ใช่อุ้ยพูดได้เลยด้วย ก็เออ ไม่รู้เลยพูดได้ไง พูดไปเถอะน่า ถ้าผมอยู่ตรงนี้แล้วผมจะไปไหนได้ จะผมก็แตกดิ ชุดก่อนลดได้ยังลดแล้ว ชุดเกาะไม่ค่อยอึดเอ้ยซอมบี้ชิบหาย ไม่ดูเลยไม่ดูไม่ได้ดูซอมบี้ ก็มาดีครับก็มาดิก็มาดิ เฮ้ย เฮ้ยก็มาดิก็มาดิก็มาดิ เอ้ยสเกลสเกล รู้สึก เดี๋ยวนะ ธนูเหมือนผมเลย เข้ามาเข้ามาดิเข้าเข้ามาเข้ามาเข้ามา ทำไมธนูเหมือนกันเลยวะ ไม่เป็นไร ธนูมันเท่เหมือนกันนั่นแหละ อุ้ย ยังไม่มาเหรอ โอเคขอนอนสับ ขอนอนก่อนนะชาวบ้าน โอ้ยเช้าแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย โอ้โหเช้า เป็นวันที่สดใสมากๆเลย
ว่าอันนี้นะ ตรวจเนี่ย ว่าอยู่หมดมันมาจ่อยหยัง
อาหารโคตรหิวเลย ไปฆ่าวัวที่พูด เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ creeper เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่จะระเบิดบ้านเขา เดี๋ยวเดี๋ยว creeper เข้าบ้านเหรอ โอ้โห หายไปอย่างกระพริบ แต่ผมไม่ตายไง โอ้บ้านชาวบ้าน แตกในที่สุด บ้านชาวบ้านแตกในที่สุด เออหิวข้าวเว้ย โอ้ไม่มีอาหาร โอเคแล้วนะฮะแล้วเราก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ สำหรับดาบอะไรไม่รู้แรงจัด นี่มันอยู่ตรงนี้ฮะ เนี่ยฮะเห็นไหมเนี่ยฮะ เนี่ยเนี่ย มันคืออะไรไม่รู้นะฮะ โอเค เนี่ยมันเป็นดาบเนี่ยนะทุกคน ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วกดแชร์แล้วกด subscribe แล้วกดกระดิ่ง เพื่อจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย